กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ก็อยากจะมาเรียนความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงภาวะโควิด สิบเก้า ที่เรามีให้กับคนพิการทุกคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทจำนวน หนึ่ง ครั้ง ในส่วนนี้นะคะก็จะมีคนประมาณ สอง ล้านคนที่จะได้รับเงิน ใช้จากเงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ก็ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ทั้งกรมบัญชีกลาง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยานะคะ ร่วมมือกันบูรณาการในการทำงานร่วมกัน เพื่อให้การจ่ายเงินครั้งนี้ คนพิการไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ โดยผ่านช่องทางแรกเลยคือเรื่องของการรับเบี้ยความพิการ กลุ่มแรกนะคะ อันนี้ได้รับ โอนเงินเข้าบัญชี โดยตรงไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ตรงนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ไปตรวจสอบบัญชีนะคะ ว่าได้รับเงินแล้วหรือยังนะคะ ในกลุ่มที่สองคือคนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการเป็นเงินสด อันนี้ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลก็จะไปจ่ายเงินให้ท่านเป็นเงินสดนะคะ ซึ่งอันนี้ยังมีประมาณ สามแสน กว่าคน ก็คาดว่าจะไปจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ เป็นกลุ่มที่ปกติไม่ได้รับเบี้ยความพิการ มีประมาณ หกหมื่น กว่าคน อันนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือพมจ.นะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมแล้วล่ะค่ะ ก็คงจะโอนเงินเข้าบัญชีหรือจ่ายเป็นเงินสดภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนเช่นกันนะคะ ทั้งคนพิการทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ถ้ายังมีความเป็นกังวลก็ไปเปิดตรวจสอบสิทธิ์ได้ในเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ โดยท่านไม่ต้องมาติดต่อใดๆนะคะ ท่านดูในเว็บไซต์ได้ แล้วก็หากจากหลังวันที่ สิบห้า มิถุนายนแล้วเนี่ยท่านยังไม่ได้รับเงินเนี่ยนะคะ กรุณาติดต่อที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สามห้าสี่ สามสามแปดแปด ต่อ สามศูนย์สี่ หรือ สามศูนย์เจ็ด นะคะ หรือที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศได้เลยค่ะ